นะครับ
ซื้อทันปะ
แต่อาจจะเขายังยังเลยครับ
ถามลองแล้วไม่มีทางนี้ไม่มี
เจอกันภูเก็ตครับเจอกันที่ภูเก็ตครับทุกคน
คนเนี่ยดูดู จีพีเอสได้ขับรถอยู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงไหมไหวเปล่าเอ้ยพรุ่งนี้เรายังไม่ได้ไปแข่งใช่ไหม พรุ่งนี้เรายังไม่ได้แข่ง
พรุ่งนี้เที่ยวก่อน
พรุ่งนี้ไปเที่ยวครับยังไปแข่งวันที่สิบสาม
ดำน้ำดูปะการัง
พรุ่งนี้เที่ยวใช่ปะ
วันนี้แข่งวันนี้แข่งที่สิบสามวันวันที่สิบสามมาแล้วพรุ่งนี้นอนไหนอะ
สวย
บัง
ไปนอนโรงแรม
ไปนอนโรงแรมอื่นใช่ไหม
น้องๆไปกดน้ำส้มให้พี่หน่อยไปเดี๋ยวขอจอให้ติ๊บ
กี่กิโล
เอ้ยไม่เอาครับ
ไม่ไกล เฮ้ยสนุกไหมสนุกครับทุกคน
เจ็ดชั่วโมง
สิบ
หกชั่วโมง ยี่สิบชั่วโมง ถ้า
สวัสดีครับความสุขเราจะเตะใช่ครับ
ลูกพี่ ถ้าลูกพี่นะ ลูกพี่ไม่จอยเนี่ย
เหนื่อยไม่รู้ก็เหนื่อยอยู่ครับไปมากันครับนั่งกินน้ำกันครับนั่งเล่นกัน
แต่ว่าใช่ไปแล้ว พรุ่งนี้มี พรุ่งนี้สิบสามไอ้พรุ่งนี้สิบสามสิบสอง
บางนั้นคนดูบางกี่คนแล้ว
เหลือพันเท่าไหร่แล้ว
มามาพี่เอ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย
พันสาม เท่าไหร่วะเนี่ย เหลือพันสาม
โอ้ยผมไลฟ์สองช่องเลยเหรอ
พรุ่งนี้นะ
เก๊กว่าบาง
รับประทานเอ้ยไปรอรับที่ประตูเมือง
พรุ่งนี้ไลฟ์ไหมน่าจะไลฟ์แหละครับ
รับประทานอาหารสิบโมงเที่ยงเช็คอินเข้าโรงแรมเดินทางขึ้นเรือชาลอ
ก็ความสูงเหรอใช่ครับ
เรือออกเดินทางสู่เกาะเล่น
ชื่อชื่อชื่อวรากรครับวรากรภาษาอังกฤษครับ
เอานั่นไหมพี่หน่อยดิ กินน้องไป
โอ้
เขาบอกว่าช่องบางนาเนี่ยขอของขวัญอย่างเดียวเลย
สวัสดีครับ
เอาน้ำไป
<laughs>
เดี๋ยวพี่ให้ติ๊บ
นะ
เจอพี่ด้วยค่ะเอาดีทุกคน
มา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 นี่มา
ช่องบางนาเนี่ยขอของขวัญ
น่าจะกันแดดอะไรลูกยังไม่เห็น
มาเข้าวางแผนเร็ว น้องเดี๋ยวพี่ให้ติ๊บมาเข้าวางเข้าวางแผน
อ่ะคนที่อยากเจอเนี่ยเพราะว่า
ผมดังโอ้ไม่ดังครับ
ตั้งได้ตรงหน้าแล้ว
สกายวอล์กเป็นไงบ้างโอ้เสียวจัดครับ
มันเอาไปใช้หมด
คุยได้พอแล้ว
นู่นเอาไปใช้อยู่
โคตรเสียว
ใครที่อยากเจอ
ไอ้กาย
กลัวกลัวความสูง
ถามหา
ไอ้กายข้างหลัง
ไปแล้วไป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 ก็
หมดยัง
โอ้ยเฮียมึงตั้งแต่ตอนวันละ รวยละ
น้าเขาบอกว่าโคตรคิดถึงพี่นาวเลย
พวกใคร
ถึงถึงให้ที่พี่ชื่ออะไร
ใครวะเพื่อน
มีเมื่อกี้เขาบอก
ไม่ได้ท้อผมคุยผมคุยกับพวกผม
คุยพวก
รถไฟแบบ
อ้วนบอกบางยืนยันตลอดเวลา ทำไม
เดินผักบุ้งเตเมาเรือไม่เมาครับ บางนาน พีเคกันมา
เขาเดี๋ยว
โอเคท้าพีเคมานานด้วย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมหา
เจอไหมเนี่ย
จะเจอไหมครับแป๊บหนึ่งนะบาง
เจอปะ นอนกันอีกแล้ว เจอปะฝรั่ง
อะไรนะบังไม่เจอบังบังมีของผมไหม
บางบ้าบางก็ไม่น่าจะ
มันบึ้มไลท์เหรอ
อุ้ยเน่าเน่า
เราบึ้มไลท์
คืออะไรวะเพื่อน
มันรอบนี้ก็
ผมว่าผมว่า
ไม่ขึ้นว่ะ
มันบึ้มไลท์ดิไม่ถึง
ว่าผมไปดูพีเอลดีทุกคน
ขัดแยะ ชอบขัดจังเลยเป็นไรวะ ไอ้เหี้ยขัดที่หมาย เยอะ ขัดโง่ขัดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
น่ารักจริงๆครับผมครับตอนนี้ยังกี่โมงครับยังไม่รู้เลยครับ
ขัดแม่งจนเงาแล้ว
อยู่ไหนครับอยู่สกายวอล์คครับ แล้วก็ถามไปว่าคนอำเภออะไร
อำเภอเมืองครับ
นี่แหละติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเออขอบคุณครับ ผมเจอ สองนิ้วสองนิ้วสองนิ้ว
กินข้าวแล้วกลับที่พัก
กับที่พัก
ไหวไหม
กับที่พักครับ
ไป
กินข้าวเลยเหรอครับหรือที่เราที่พักก่อน
ไม่พักไม่ทันแล้ว
รอสักแป๊บก็ได้ให้น้องถ่ายหมดตอนนี้ก็ได้นะแต่ค่อยถ่าย
ผมไปกินข้าวเหรอ
ปัญหาปัญหาคือเวลามันจะมืด
อ๋อ
จะพาน้องก็ไปทานข้าวที่
ท่าไทร
ท่าไทยซีฟู้ด ซึ่งจะมีมองเห็นทะลงทะเลนิดหน่อยถ้าเราไปติดค่ำไม่เห็นวิวจบ
เอาเอาด้านนี้ครับ
ไปไม่เห็นวิวก็ได้มั้ง
เอา ห้านาทีสิบนาที
ไปกินข้าวดิเพื่อน เอาไปไม่เห็นวิวก็ได้มั้ง
เราซัดเต็มที่เลยครับพี่
แล้วอิ่มจัดเลยตอนเนี้ย
เราซัดเต็มที่เลยนะครับพี่
เดี๋ยวพวกนี้กินข้าวอาหาร
ในนี้มามามากี่วัน
นั่นดิ
มา
ลอยไม้ลอยแรงลอยมากๆเลยครับ
ไม่ได้ดังใจเมียดิเมียวีนเนี่ย
รีวิวสกายวอล์กหน่อยโอ้โคตรเสียวทุกคน
ติ๊กก็ไม่เอาช่างแม่ง ช่างแม่งไล่แม่งไปเลยเตะแม่งลง
พ่อไปไหนพ่อน่าจะขายของแล้วพ่อแจ็คพ่อแจ็คขายของอยู่
เตะแม่งลงห้วยลงทะเล
เราเพิ่งกินข้าวไปเองดิ ยังไม่หายอิ่มเลยดิตอนเนี้ย ผมครับผมครับ อ้วนแน่จริงทุกคน
หรือกูแดกกุ้งกูแดกแต่กุ้งอย่างเดียว
ที่จะมาโรงเรียนบ้านตลาดไหนน่าจะไม่ไม่ไม่แน่ใจครับ
กุ้งแดก
คุณจะยองวันไหนครับวันที่สิบหกครับทุกคน
แล้วก็ไปบอกว่าจะไม่ชอบข้าว
โอ้แบตจะหมดเว้ย
บอกเขา
ไม่ไม่ต้องกิน
บอกเขาไม่ไป
มะนองนี่มันหวานมันไม่ขมชัวร์ปั๊บชัวร์ปั๊บ
เอาไปรีวิวก็ได้ไปได้หรอก
เดี๋ยวผู้รอโอ้ไปเที่ยวทะเลกันเถอะ โอ้ดำดูปะการัง เมื่อเห็นทุกคนกันมันเด็กอินเตอร์ มองในไม่กล้าที่ดูที่เจอเตะไปเผา ฉันเป็นเด็กวัดฉันไม่กล้าที่ดูที่เจอเด็ก ผมแหล่งใต้ไม่เป็นนี่
ไอ้กายไอ้กายไปไหนวะ
พ่อใช้
แข่งบอลไหมแข่งพรุ่งแข่งวันที่สิบสามครับทุกคน
กายอ้วนไอ้กายผอมอ่ะ ฮะ
พ่อป๊อปพ่อ
จะไม่
พ่อ
ไม่แพ้เสียงในหัวอู้นาวคนดูสองหมื่นหนึ่งเพื่อนคนดูเยอะแท้
กลับไปแล้วแม่งเลย
มันเจี๊ยบ
อารวาสในห้องแม่ง
คนเราเราต้อนรับมาโอเคครับทุกคน
จะดูนะตาเป็นตื้อเป็นคนในห้องอ่ะ
พี่ลงมาชมพรครับไม่ได้ลงแบบยี่ห้ายี่หกใจผมใช่ไหมใช่ครับ แรงและที่คืออย่างครับ โอเคยินดีต้อนรับครับโอเคครับทุกคนขอบคุณครับ อุ้ยคนมาคอมเมนต์เร็วจังผมอ่านไม่ทันเลย เตะช่องจริงป่ะช่องจริงครับช่องจริงช่องจริงครับช่องจริง เพื่อนเขาบอกว่าเพื่อนยิ้มไม่ชื่นใจหน่อย
โอ้ผมไม่เอา
ไปเนี่ย
แบบแบบ
นี่ดูเพื่อนผมยิ้มนี่เลยอ่ะ
ชื่นใจป่ะ
แหลงใต้แต่แหลงใต้สปีก แหลงใต้นี่ พี่กับบุ้งแม่ไปโรบินสันนะไปซื้อรองเท้า แล้วก็จะไปไหนต่อนี่แหละทุกคน เขาบอกว่าพี่นาวดูเหมือนเหนื่อยๆนะลูกรออะไรครับทุกคน เมาเรือกันครับเมาเรือ อืมเหนื่อยไม่ได้ครับเนี่ย สิบสามแข่งที่ไหนครับสิบสามแข่งที่ภูเก็ตครับสิบสาม ไปแล้วออกตัวปู๊ดปู๊ดปู๊ด ผมยังเรียนหมอน้องพี่มาคัดเลยครับมาคัดเลยครับ มาเทสก็ได้ สนุกไหมสนุกครับ จะกลับไปเล่นน้ำแล้ว
เขาขำรอเลย โอ้ขำรอเลยเอากล้องมาฝากผม
แข่งวันวันไหนครับวันที่สิบเก้ายี่สิบครับ แล้วเพื่อนเขาขอสาม
มาฝากผิดคนแล้วเรียบร้อย ฝากผิดคนด้วย
โอ้หมีเมื่อกี้หมีโยกดิ อูนาวเขาบอกว่าจุ๊บพี่นาวหน่อย
โอ้ ฝากผิดคนด้วย นี่
เฮ้ยมากระบี่จังผมก็อยากไปครับทุกคนอยากไปเอ้ยกระบี่ผมไปสิ้นเดือน
เก็บใส่กระเป๋า <laughs> ไปแล้วหวานเจี๊ยบ
ผมมาแล้ว โค้ดมาเหรอ <laughs> เอาอีกแล้ว เอาหาเลยเอ้า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทำไมอยู่ครับนั่งกินน้ำมา
จอจอ
มีบุ้งวันที่สิบสามมา อยู่สกายวอล์กพัทลุงใช่ไหมสกายวอล์กพัทลุง
พังงา
เฮ้ยพังพังงา
สกายวอล์กนางชี
สกายวอล์กนางชี เพลงเมาเรือหน่อยโอ้เพลงเมาเรือร้องยังไงวะเนี่ย
เพลงเมาเรือยังไงวะ
เมา
จะให้ร้องทุกเพลงเลยเหรอ
เดี๋ยวคืนนี้ร้องให้ฟังของเมา
อืมบัง คิดถึงครับคิดถึงผักบุ้งคิดถึงมากๆเลย
อีกสิบห้านาทีนะ
ครับใครบอกฮะบอกสิบนาทีเมื่อกี้
ตอนนี้ได้บอกครับ
อีกสิบห้านาทีนะน้องๆนะ
ไม่กลับตอนนี้เหรอ
ร้านเลยเหรอครับ
อะไรครับ
ไปร้านเลยเหรอ
ไปร้านเลยครับไปร้านไปทานข้าวเลยแล้วเดี๋ยว
ไม่กินได้น้อยเลย
มันจะกินได้น้อยดีครับ
เป็นที่หน่อยสามตัว
ผมยังกินไม่หายเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยววนๆกันเลย
เอายังไม่หมด
วนเลย
ไปมาอีกแล้ว
ไม่เดี๋ยวนั่งรถอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงไงท้องมันย่อยพอดี
โอ้โห นะครับ แต่มันเด็ก
น้ำสักสองสามทีจะได้ย่อย
ไปปากคนอย่าตกใจครับ เข้าน้ำก่อนก็ได้
นะครับ ครับ พี่เต้มาภูเก็ตไหมไปครับไปวันที่สิบสามมาทุกคน
เสื้ออะไรตัวตรงงดหนึ่งวะ
จริง เด็กน้อย <laughs> นี่รักผักบุ้ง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  สม พอพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
เฮียเพื่อน
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
เดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์ของเนชั่นกรุ๊ป
พร้อมยัง พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ถ่ายอยู่นะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอลายเซ็นหน่อยนะคะน่ารักที่สองคนนี้คือตัวติดกัน
เด็กด้วยมึงอ่ะเขาเอ๋อะ เรียกว่าเอ๋อะ
ไปเยอะนะคะ ค่ะ
ว่า
น้องนาวค่ะ
เลือกเกินหนึ่งบอกว่าผ่านไม่ทันแล้ว อืมแต่เด็กปิดเบอร์ รถไฟบ่ไปเดียวได้ป่านี่ไอ้ใหญ่อ๋อ โทษด้วยพี่ เย็ดเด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 ็ดเขากำลังสร้างช่องใหม่นะครับทุกคน จานยอกจานยอก เย้เขาหล่อเย้ จานยอกหมอนทอง เย้โอ้แบบเฟี้ยวอ่ะดีดีดี
เอ้ยชื่อชื่อจันยองชื่ออะไรนะชื่อช่องแกชื่ออะไรนะ
จานยอกหมอนทอง
จันยองหมอนทอง
เฮ้ย FC ก็กดติดตามหลายหมื่นแล้วนะ
อุ้ยเย้
เฮ้ยแป๊บเดียวนี่มีไว้กี่คลิป
ทุกคน
ว่าแล้ว
กดติดตามด้วยนะครับ
เนี่ยทุกคน
ฝากกดติดตามโค้ชผมด้วย
จานยอก
จันยอกหมอนทอง
จานยอกหมอนทอง
แล้วก็มีชื่อภาษาอังกฤษอีกไม่ใช่เหรอ
ดูกันดูกัน
มันเบอร์
ไปไปไป โอ้โหว่าแล้ว FC ไปไหนหมด หนีมาอยู่ช่องนี้นี่เอง
ทุกคนผมไปถ่ายรูปก่อนครับจานคนมาแล้ว
นี่แล้วถ้าอกหักจากช่องนี้นะอย่ามาช่องผม
นี่ทุกคนดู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  นี่อยู่นี่ เขาอยู่นี่
ดูเขาลงไป
ทุกคนเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวมันจะโดนเบิร์กเบิร์กเอา เดี๋ยวดูมาเจอกันนะ ไปแล้วโดนไปแล้วบ๊ายบายครับ แป๊บนึงนะจะโดนด่าแล้วเขาเรียกให้เป็นอันนี้
หลังจากชมธรรมชาติของเสม็ดนางชีแล้วนะทุกคน น้องเตก็มานั่งที่คาเฟ่นะคะไลฟ์คุยกับ FC นะคะ แล้วก็มี FC มาให้เซ็นมาขอลายเซ็นมาถ่ายรูปนะคะ